ครับ นี่เลย ลุงติวันนี้แกงเนื้อเลยครับ ฉ่ำๆ ไป มาทำกันเลย ไป ลุย
แล้วมีลูกไหม มีลูกกับเมียใหม่คนนึง ลูกเก่าไม่มีนะ
มา วันนี้แกงป่าเนื้อกัน เนื้อนี่เป็นเศษเนื้อ ต้มแล้ว เดี๋ยวมาหั่น หั่นแกง แกงเผ็ด ไป ลุยเลย อ่ะ เรียบร้อย หั่นเสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวไปแกงกันเลย แกงเนื้อวันนี้ พริกแกงเผ็ดหยาบ เนื้อลงไป รวนให้หอม ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่หม้อเลย รวนหอมแล้ว ไป เดี๋ยวใส่หม้อเลย ได้ที่แล้ว นี่เลย มะเขือ มีมะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้า ใส่ลงไป อ่ะ สุดท้ายได้ที่แล้ว นี่เลย ขาดไม่ได้เลย แกงเนื้อ ใบยี่หร่า รสชาติหอม เผ็ดร้อนแรง ต้องใบยี่หร่า ใส่ไปเลย โอ้ อร่อย นี่เราใส่ใบยี่หร่าแล้ว นี่ ใบยี่หร่านี่ทำให้หอม รสชาติจัดเลย โอ้ หอม เรียบร้อย แกงเนื้อ ไป เสิร์ฟเลยวันนี้ นี่เลยครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มา แกงเนื้อ ลุงติวันนี้แกงเนื้อครับ ไป ลุยเลย